ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนค่ะ ค่ะคุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้หญิงกับผู้ชายเนาะค่ะมาสี่คนค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาปลามาให้ค่ะปลามาให้คุณตาเคนเนาะค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดก็ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ้าวเออเอาพอดี
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะ
เออ
ค่ะคุณตาเคนนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังไดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาเคนค่ะ ฝันจังไดค่ะคุณตา
โอ้ยฝันแบบเก่าหั่นล่ะฝัน
ค่ะฝันจังไดเนาะ
แต่ว่า งวดบางหันเฮาแปลบ่ได้เนาะ
ค่ะ
อืม บาดนี้ก็แปลเอาเด้อแปลเอาดีๆว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมาหา ผัวเมีย สี่คน
ค่ะ
ผู้นี้ก็คู่หนึ่งผู้นี้ก็คู่หนึ่ง สี่คนผู้หญิงสอง
ค่ะเป็นสี่คน
แล้วก็ผู้ชายก็สอง
ค่ะ
เออ บาดนี้ ไปจังได๋เนาะว่าถามเพิ่นนะ
ค่ะ
โอ้ก็มาหานี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
มาหาบ้านมันก็มานั่งคุยกันเอาไปเอามาหาคุยกันเรื่องหากินหาอยากนี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้เมียเพิ่นก็เลยคั่วใส่กระตาเพิ่น ดึงออกมาเป็นถุงปลา
โอ้เป็นปลา
เออปลาในถุงมันมีตัวเดียว
ค่ะ
อ่ะ เออเอาไปกินซะเพิ่นว่า
อืม
บาดนี้ผัวเพิ่นก็นั่งใกล้ๆกันละ เออ คือสิอิ่มอยู่เนาะเพิ่นว่าปลาก็ตัวใหญ่เติบอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ เป็นปลาหยังค่ะคุณตา
เออเกี่ยวปลาหยังมันคล้ายๆปลาอัน ปลาเขาเลี้ยงนี่ปลาอีสบอีหยังนี่นะ
อ๋อ เป็นปลาเปเปเนาะ
เออ
ค่ะ
โอ้ยก็อิ่มแล้วว่าก็ปลาตกใหญ่นึงว่า
อืม
นี่ล่ะ
มาสองคน ผู้หญิง
บ่มาสี่คน
มาสี่คนคู่
เออ
ผัวเมีย
เออผู้หญิงก็สอง
ผู้หญิงก็สองผู้ชายก็สอง
เออผู้ชายก็สอง บาด
เพิ่นได้ปลาคู่หนึ่งเพิ่นได้ปลา
เออ
คู่นี้บ่ได้ปลา
บ่ได้บ่ได้ให้
อ๋อ บ่ได้ให้
เออ แต่ว่ามานำกัน
แต่ว่าก็มานำกันแต่ว่ารู้จักหน้าจักตาเพิ่นบ่
เออ บ่ฮู้คือกัน
บ่เคยเห็นหน้า
บ่แต่ว่าจะมาจั่งใด
จักเป็นผู้ใดมาจั่งใด
เออมาแว่แล้วมาคุยกันนี่ล่ะ
มานั่งเล่นนำ
เอาเออมานั่งเล่นนำกัน
อืม
จั่งใดจั่งคั่วได้ปลามาให้ว่า
โอ้เพิ่นเอามาให้คุณตาบ่บัดนี้
ฮะ
เพิ่นเอาให้คุณตาบ่ปลานี่
เออ
โอ
เอาไป้กินซะเพิ่นว่า
เอาซะเอาไปกิน
เออเอาไว้เฮ็ดกินซะเพิ่นว่า
โอ้
เออ
ซ้ำมาเพิ่นได้ปลามาฝากจังซี่เนาะ
เออก็บอกกันว่าเลี้ยงใส่เบ็ดใส่ก้างใส่มันก็บ่ถูกว่า
อ๋อ ค่ะ
เที่ยก็ได้ลางเที่ยก็ได้ลางเที่ยก็บ่ได้ว่าบอกเพิ่นฟังนะ
อ๋อค่ะเว้าเรื่องทำมาหากินใส่เบ็ดใส่หม้อง
เออ เออ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยคั่วใส่กระตาเพิ่นเอ้า บ่มีกินอีหลีก็ได้เพิ่นว่า
เอานี่ปลาเพิ่นว่าจั่งซี้
เออเอาเฮ็ดกินซะเพิ่นว่า
โอ้เอาเห็ดกินซะ
เออ
ค่ะ
ว่า
คุณตาสิตีตัวเลขเป็นตัวใดบัดนี้ค่ะ
ตีตัวเลขเนาะ
ค่ะ
อันตีเพิ่นมาสี่คน เอาคักไดคืองวดว่าหั่น
คือบางหันนั่นเนาะ
เออ
ต้องเอาให้เป็น
<coughs> คิดว่าเพิ่นมาสี่คนมันต้องมีสี่
ค่ะ
เออ ปลามันก็เป็นแปดเนาะ
ค่ะ
เออปลามันเป็นแปด แล้วมาให้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
481ที่ละ
481
เออ
ค่ะ 481
เออ
เพราะว่าเพิ่นมาสี่คนเนาะ
เออ
ปลาก็เป็นแปด กับตัวหนึ่งก็481
เออบาดนี้
ค่ะ
ก็มากันไว้ว่า482นำ
กันเป็น482
เออ สองตัว
ค่ะกันกับ
สามตัวนี่ล่ะแต่ว่าให้เพิ่นตัดเอา
ค่ะ482เนาะตัวนี้ตัวกันบ่คุณตา
เออเออ
ตัวนี้คือเป็นตัวกันของเพิ่นเนาะค่ะ
ก็บ่ได้เอา คันไล่ไปผู้เฒ่าไปมันก็สิหลายไปเรื่อย
ค่ะ
คือสิไล่เอาอยู่
ผู้เฒ่ามานั่นบ่
บ่เพิ่นเอามา มาให้นี่ล่ะเอามาให้ผู้เฒ่า
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าว่ะผู้เพิ่นมา
ก็ คนกลางคนนี่ล่ะวะ
เอามาให้คุณตาเป็นผู้เฒ่าเนาะ
เออทุกคน
คันตีเป็นผู้เฒ่านำคุณตาสิตีเป็นตัวใด
อยู่ จะเอาจังไดจังว่า
แต่ผู้เฒ่าก็สิตีน้ำ
เออพิจารณาเบิ่งติล่ะช่วยกันเบิ่งติ
ผู้เฒ่านี่ก็สิเป็นน้ำเก่าเนาะคุณตาเนาะ
เก้าเออ
เก่า
มาเฮาสิเอาหยังใส่บัด
คุณตานี่ ว่าผู้มานั่นเป็นผีหรือเป็นคนค่ะ
ก็เป็นคนนั่นล่ะบาดนี้แต่ว่าเพิ่นสิก็เป็นผีนะเพิ่นแปลงร่างให้เบิดเนาะ
โอ้เพิ่นแปลงร่างเป็นคนหรือว่าเจ้าที่จังซี่เนาะ
เออ เออ มื้อนั้นน่ะไปอันใส่รอบอยู่สามื้อฝนตก ก็จมอยู่หั่นน่ะ <coughs> ผู้เดียว
ค่ะ
โอ้ยบอกก็อย่าบอกปัญหาเลยถอนปู่ย่าเอ้ยว่า
ค่ะ
เห็นบ่บางหันเอาบ่ได้ว่า
ค่ะเนาะ
เออ บางหันเนาะสิย้อนหลังให้ฟังเนาะ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นมาหกคน
ค่ะ
เออ มาหกคน มาก็มาเถียงกันบ่ลองบองแป้งเจ๊กน่ะ หนีไปสองคนมันเหลืออยู่สี่คน
เหลืออยู่สี่คน
บาดเฮาเอาแต่อัน7447ไปติว่า
ค่ะ
<laughs> แม่นบ่
ค่ะค่ะค่ะมาเที่ยวนี้ล่ะสิมานเนาะคุณตาเนาะ
นานนะจังว่าเอาดีมาสูตรเก่าอีกแล้วเนาะว่า
ค่ะแต่ว่าพูดเอาปลามาให้ผู้เฒ่านี่ผู้เฒ่า คุณตาบอกว่าให้ตีซอยกันเนาะ
ตีซอยกัน
ก็คือว่า เก่าเนาะผู้เฒ่าก็เก่าเนาะ
ก็บ่แน่เด้อ 91
ค่ะ
81กับ91
เพราะว่าเอาปลามาให้ตัวหนึ่งเนาะ
เออก็บ่แน่ตัวนี้
เอา 91จังซี่บ่คุณตา
นี่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็เป็นเจ้าที่เนาะ
ว่าหัน เออเพิ่นให้ปัญหาอีกเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ บ่แน่แล้ว
แต่ว่า
เอาปลาตัวเดียวให้เนาะ
ค่ะ ปลาตัวเดียวให้คุณตาแต่ว่าผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเนาะค่ะสิตีซอย
เออถ้าเฮาปีตีบ่หันปลามันเป็น8แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
81 บาดมันสิขึ้นไป91ก็บ่ฮู้
ค่ะ ค่ะก็เป็น91ก็บ่ฮู้คุณตาเพิ่นว่าก็
เออ ก็เอากันไว้แน่ล่ะ
ค่ะ91บ่คุณตาบ่
เออเอาตัวเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ91เนาะ
เออ
ค่ะกัน91ค่ะค่ะ ค่ะหรือว่าสิเอา90ก็ได้เพราะว่าผีเนาะเจ้าที่จังซี่นะค่ะ
เออ บ่แน่ละจะ
ค่ะ
แม่นอยู่
เป็น90 จังซี่ก็ได้
90 80
ค่ะ
คือเขาเป็นผี
เขาเป็นผีเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะก็ถ้า
บาด พากันหนีบาด
ค่ะ
เอาให้แล้วก็พากันหนีเลยบ่รอมป้อมแปมไป
หายไปแม่นบ่ค่ะ
เออ
อืม
เมื่อเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ไปของเพิ่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าจักไปทางไหน
ค่ะค่ะท่านผู้ชมมันตีแตกต่างกับ
นี่ล่ะ ก็ฝั นก็ฝัน ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดตีแตกต่างกับคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ
เออก็ตีให้เพิ่นตีเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตีซอยกันเอาเนาะ
ค่ะค่ะเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
เออก็ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณค่ะ
เออเอาให้โชคให้มัน
ค่ะคลิปนี้มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะค่ะคุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้หญิง มากับผู้ชายเนาะค่ะ สองคนผัวเมียสองคู่ค่ะเป็นสี่คนค่ะ มาหาคุณตาเคนเนาะค่ะมาแวะมาเล่นน้ำเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาปลามาให้พร้อมเนาะค่ะเป็นปลาดุกใหญ่ค่ะ เป็นปลาดุกหรือว่าปลา ขาวเป็นปลาซุ่มเปเปนี่แหละค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะเพิ่นก็ตีตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็481ค่ะ4ก็เป็นคน4คนเพิ่นว่าเนาะค่ะ8ก็เป็นปลา ปลากับปลาตัวหนึ่งค่ะ481เพิ่นกันเนาะค่ะเพิ่นกันไว้48291ค่ะเพิ่นกันเนาะค่ะ วันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะถ้ามีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ